สามกับดักที่ฉุดรั้งมนุษย์เงินเดือนอย่างคุณค่ะ
สามกับดักค่ะ ที่ฉุดรั้งมนุษย์เงินเดือน
ความจริงอ่ะมันจะดูเหมือนเรื่องธรรมดาธรรมดานะคะ
อย่างคุณ ค่ะ สามกับดักเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่เราเจอกันบ่อยมากเลยค่ะ
แต่คุณรู้ไหมคะว่า สามกับดักเนี่ยค่ะ
ในแวดวงการทำงาน
เป็นเรื่องที่ มนุษย์เงินเดือนทั้งหลายทำกันบ่อยมาก
ทั้งในเอกชนแล้วก็ราชการค่ะ
แบบที่เราไม่คิดมาก่อนเลยค่ะว่ามันคือกับดัก
มีเรื่องอะไรบ้างคะ ข้อแรกค่ะ
ข้อแรกค่ะ มีอะไรบ้าง
คุณ คุณเคยได้ยินไหมคะ
ค่ะ ข้อแรกค่ะเป็นเรื่องของการพร่ำบ่น
เพื่อนร่วมงานของคุณที่ชอบพร่ำบ่น
คุณเคยสังเกตเพื่อนของคุณที่ชอบพร่ำบ่นไหมคะ
เรื่องราวต่างๆถ้าเขาบ่นครั้งที่หนึ่งก็คงไม่เท่าไหร่ค่ะ
คุณจะรู้สึกไงบ้างคะ
ครั้งที่สองก็ยังไม่เป็นไร
กับคนที่พร่ำบ่นตลอดเวลา
แต่ว่าถ้าเขาเริ่มบ่นครั้งที่สามครั้งที่สี่
ถ้า เขาพร่ำบ่น
คุณจะเริ่มรู้สึกยังไงคะ
ครั้งแรก ก็คงไม่เป็นไร
ถามตัวเองเลยค่ะ
ครั้งที่สองคุณก็ยังจะอาจเฉยๆยังรับฟังอยู่
คุณจะเริ่มรู้สึกไม่โอเคแล้วล่ะค่ะ
แต่ว่า
แล้วก็บอกเลยค่ะว่าการพร่ำบ่นมันไม่ได้ช่วยอะไร
ทุกครั้งที่เจอกันครั้งที่สามครั้งที่สี่เพื่อนของคุณนะคะ
มันจะยิ่งทำให้ดูเหมือนกับสถานการณ์นั้นนะคะ
เขาก็ยังพูดอยู่เรื่องเดิมๆบ่นเรื่องเดิมๆซ้ำๆ
มันตีบตันไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะทำให้ทั้งคนพูดแล้วก็คนที่รับฟังอะค่ะ
คุณจะรู้สึกยังไงบ้างคะเวลานี้ บอกเลยค่ะว่าจริงๆอะค่ะ
ไม่ได้สามารถจะก่อให้เกิดปัญญาที่คุณจะคิดหาทางออกได้
ทุกครั้งอะค่ะที่เพื่อนของคุณพร่ำบ่นหรือแม้กระทั่งตัวคุณเอง
ดีไม่ดีคุณอาจจะแบบว่าผสมโลง
พร่ำบ่น กับเรื่องราวของการงานที่เกิดขึ้นตรงหน้าค่ะ
ใช่มันเป็นแบบนั้นเลย แล้วคุณทั้งสองคนนะคะก็จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ติดลมอยู่อย่างนั้น
นั่นหมายถึงว่าคุณกำลัง ยกอำนาจ ที่มีในตัวคุณนะคะ
ก็คืออยู่ในเหตุการณ์ที่คุณก็จะ
ให้กับคนอื่นๆไปเรียบร้อยแล้ว
พร่ำบ่นไปเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรเลย
เพราะว่าในทางจิตวิทยาค่ะมันหมายถึงว่า
ดังนั้นขอให้ทุกคนรู้ไว้อะค่ะ
คุณไม่สามารถรับผิดชอบ
ทุกครั้งที่คุณพร่ำบ่นนะคะ
หรือว่าคุณไม่เต็มใจจะรับผิดชอบกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
นั่นหมายถึง คุณ ยกอำนาจของตัวคุณเองให้กับสถานการณ์กับผู้คน
ดังนั้นนะคะ เมื่อคุณบ่นนะคะ
เพราะว่าคุณไม่ได้คิดจะรับผิดชอบอะไร
ความสามารถ ในการจัดการปัญหาของคุณ
เพราะว่า
ความสามารถในการที่จะใช้
คนที่สำเร็จค่ะเขาจะเป็นคนที่
ปัญญาของคุณนะคะ
รับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
ในการแก้ไข
ถ้าเขาจะพูด
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
เขาก็คงจะพูดแค่หนึ่งครั้งแล้วก็สิ่งที่เขาจะทำก็คือ
มันจึงลดน้อยลงน้อยลง ดังนั้นนะคะ
การหาวิธีมาจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอให้คุณกลับมามองอะค่ะ
ดังนั้นค่ะ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนั้นนะคะ
ครั้งต่อไปไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
คุณสามารถจะ
ขอให้คุณใช้สติ
ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็คิดดูให้ดีค่ะ ว่า
หรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ
คุณยังจะบ่นอยู่อีกหรือไม่
มันดีขึ้นได้ยังไงบ้าง
ข้อที่สองค่ะ
ด้วยการตั้งคำถามกลับมาที่ตัวเองค่ะ
นอกจากเรื่องการพร่ำบ่นแล้ว
ฉันจะทำให้เรื่องนี้ดีขึ้น
การอ้างเหตุผลโน่นนี่นั่นค่ะ
ได้อย่างไรบ้าง
ก็เป็นสิ่งที่เราเจอ
ข้อที่สองค่ะ
อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเหตุผล
เป็นเรื่องของ
ด้านเศรษฐกิจ
การ กล่าวอ้าง
ด้านสุขภาพ หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
กล่าวโทษ
ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในเวลานั้นมันจะเป็น
อ้างนู่นอ้างนี่ อ้างเหตุผลต่างๆนานา
ข้อเท็จจริงที่ทุกคนเห็น
ไม่ว่าจะเป็นสภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้
แต่ว่า มันก็ไม่สามารถใช้สถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่คุณเจอนั้นกล่าวอ้างได้ตลอดไป
ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ สุขภาพในตอนนี้ที่จะต้องกักตัวอยู่บ้าน
สิ่งที่เกิดขึ้น
เหตุผลต่างๆมากมายอะค่ะที่คุณกล่าวอ้างขึ้นมา
ทุกอย่างในชีวิตเราอะค่ะ มันเกิดขึ้นมาเพื่อจะทำให้เรา
มันก็คล้ายๆกับข้อแรกค่ะ
เข้มแข็งแล้วก็
แต่นั้นก็ยังหมายถึง
สามารถ ก้าวข้ามสถานการณ์และปัญหาต่าง
มันหมายถึงว่า
คุณก็ได้ยกความสามารถของคุณ
ได้มากขึ้นค่ะ จริงๆแล้วเราทุกคนควรจะต้องขอบคุณ
ให้กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเช่นกัน
กับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยซ้ำไป
เพราะคุณก็ไม่คิดว่าจะจัดการกับเรื่องราวพวกนี้ได้
นะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ที่คุณคิดว่ามันไม่เป็นใจแล้วก็
อย่างไรเพราะว่า มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเจอ ฉันจะทำอะไรได้มากกว่านั้น
มันหยุดยั้งคุณไว้
ถูกไหมคะ
แล้วก็คุณยังคิดจะอ้างเหตุผล
คุณก็คิดแบบนี้ถูกไหมคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ
ว่าเป็นด้วยภาวะเศรษฐกิจเป็นด้วยภาวะ
คนที่เขาประสบความสำเร็จอะค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้สุขภาพ
หรือว่าบริษัทชั้นนำทั้งหลายอะค่ะ
ทำให้ รายได้ทำให้ยอดขายมันหายมันตกไป
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่อะค่ะ เขาจะมองกลับมา
ก็คุณอ้างแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วอะคะ
เขาจะมองกลับมาที่ตัวเองก่อน แล้วก็ถามตัวเองเหมือนกับที่ถามในข้อแรกนะคะ
เพราะว่าการอ้างแบบนี้ค่ะ
ว่าในสถานการณ์เช่นนี้ค่ะ
มันก็จะยิ่งทำให้คุณนะคะ
เราสามารถทำอะไร
หาทางออกกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้
ได้บ้าง ที่จะทำให้บริษัทมีผลกำไร
แต่ทุกครั้งที่เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ
เราจะทำอะไรได้บ้างที่บริษัทจะจ่ายโบนัสให้เรา
ขอให้คุณมองวิกฤตที่คุณเจอค่ะ ให้มันเป็นโอกาส
เราจะทำอะไรได้บ้างที่จะทำให้
ถ้าคุณเจอค่ะ ว่าวิกฤตเนี้ยมันสร้างโอกาสยังไงได้บ้าง
เราสามารถ เลื่อน
มองไปรอบๆอะค่ะ คุณก็จะเห็นนะคะ
มีเงินเดือนเพิ่มขึ้น
ว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ที่คนจะต้องกักตัวอยู่บ้าน
ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ค่ะ
คุณก็จะเจอค่ะว่าก็มีหลายธุรกิจมากมาย
หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณก็แล้วแต่ค่ะ
ที่สามารถอยู่ได้ แล้วก็มีหลายธุรกิจมากมาย
การตั้งคำถามกับตัวเองค่ะ
ที่เกิดขึ้นมาใหม่
คือวิธีการที่ดีที่สุดค่ะ
เป็นดอกเห็ดเลยค่ะ
ที่คุณจะทำให้คุณได้ทางออก
อะไรที่คุณไม่เคยเจอ คุณจะได้เจอ
แล้วก็เป็นคำถามที่จะทำให้
ดังนั้นนะคะ
คุณสามารถเดินต่อไปข้างหน้าด้วย
อย่ามัวแต่ กล่าวอ้างหรือว่ากล่าวโทษสถานการณ์อยู่ค่ะ
แต่ไม่ใช่การ พร่ำบ่นหรือว่าการกล่าวอ้างกล่าวโทษสถานการณ์
แต่จงกลับมามองอะค่ะ ว่าในสถานการณ์แบบนี้
ว่าทำไมเรื่องนี้เกิดขึ้นกับฉัน
เราในฐานะมนุษย์เงินเดือนนะคะ
ทำไมเหตุนี้เกิดขึ้นกับฉันทำไมคนคนนี้ทำ
เราทำอะไรกันได้บ้าง
ทำไมคนคนนี้
ถ้าคุณอยู่ในบริษัท คุณก็ต้องถามตัวเองอะค่ะ
ทำสิ่งนี้กับฉัน
ว่าฉันจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้อย่างไร
เพราะว่าหากคุณตั้งคำถามแบบนี้ค่ะ คุณก็จะไม่ได้ทางออก
ฉันจะทำอะไร ให้ตัวเองเก่งขึ้น
แต่คุณก็จะรู้สึกว่าคุณก็ยังโทษผู้คน
ส่วนไหนของบริษัทที่ฉัน
โทษเหตุการณ์ต่าง
สามารถไปเรียนรู้งานใหม่ๆได้
ๆ และคุณก็จะไม่ได้วิธีการ
ตรงไหนที่ฉันจะทำให้
ที่คุณต้องการออกจากปัญหาเลยค่ะแต่คุณก็จะวนเวียนอยู่ในปัญหานั้น
ตรงไหนของบริษัทที่จะทำให้ฉันเก่งขึ้นได้บ้าง
เหมือนเดิม
ฉันควรเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างในช่วงนี้
ค่ะ
ข้อที่สามค่ะ นี่คือคำถามที่คุณควรจะต้องถามตัวเอง
ก็เกินไปแล้วนะคะในสองข้อแรก
ในภาวะและสถานการณ์เช่นนี้ค่ะ
เป็นเรื่องของการพร่ำบ่นการกล่าวอ้าง กล่าวโทษสถานการณ์ ข้อที่สามค่ะ ก็เป็นเรื่องของการกล่าวโทษผู้คนรอบตัวคุณค่ะ
ข้อที่สามค่ะ กับดักข้อที่สาม เป็นเรื่องของการ
เป็นไหมคะ คุณอาจจะโทษเพื่อนร่วมงานคุณก็ได้
โทษ ผู้คนรอบตัวคุณ
ว่ามันทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นคุณอาจจะโทษเจ้านายคุณก็ได้
เพื่อนในที่ทำงานเจ้านายของคุณ ว่าเป็นที่เจ้านายคุณบริหารงานผิดพลาด
คุณ หรือว่าจะเป็น คนที่บ้านของคุณ
เพื่อนคุณทำผลงานไม่ได้ดีทำให้ทีมเราไม่ได้โบนัส
ภรรยาพ่อแม่หรือลูกก็แล้วแต่ ที่คุณรู้สึกว่า
ในปีนี้
คุณกำลังเจอกับปัญหารุมเร้า
คุณกล่าวโทษทุกอย่างเลยแล้วก็รวมถึงผู้คนรอบตัวคุณด้วย
หรือว่าคนรอบข้างคุณหรือ สถานการณ์ต่างๆ มันยิ่งทำให้เหตุการณ์ที่คุณเจอ
ดังนั้นนะคะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเรายังกล่าวโทษทั้งผู้คนทั้งเหตุการณ์
มันดูแย่ลงไปอีก
แล้วก็พร่ำบ่นกับตัวเอง
ลองนั่งคิดดูดีๆค่ะ
อันนี้ค่ะคือกับดักใหญ่ที่ทำให้เราอะค่ะอยู่ในวังวนของปัญหา
ว่าคุณ โทษผู้คน รอบตัวคุณแบบนี้ค่ะมานานแค่ไหนแล้วค่ะ
เราจะแทบเราจะแทบจะมองไม่เห็นทางออกเลยค่ะ
ขอให้รู้ไว้เลยค่ะว่า
ถ้าเรายังทำเรื่องพวกนี้อยู่
ทุกครั้งที่คุณกล่าวโทษผู้คนรอบตัวคุณ
ดังนั้นนะคะทุกครั้งที่เกิดปัญหาขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเจ้านายของคุณนะคะ
ขอให้คุณนะคะกลับมามองที่ตัวเอง
หนึ่งนิ้วที่คุณชี้ออกไปกล่าวโทษ
ว่าคุณจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ที่จะทำให้สถานการณ์ข้างหน้ามันดีขึ้น
คนรอบตัวคุณ อีกสี่นิ้วอะค่ะ
คุณจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง
ควรชี้กลับมาที่ตัวคุณเอง มันคือคำถามค่ะที่คุณจะต้อง
คุณสามารถพัฒนาตัวเองในเรื่องอะไรได้บ้าง
กลับมาถามตัวเองว่าคุณได้รับผิดชอบกับ
ที่มันจะ
เหตุการณ์นี้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ตอบรับกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเวลานี้ คุณจะเตรียมตัวอะไรบ้าง
ถ้าคุณสามารถตอบได้ว่า
ถ้าในภาวะวิกฤตแบบนี้
คุณทำทุกอย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้ว
แล้วอะค่ะ
บริษัทของคุณไม่สามารถ
คุณจะไม่กล่าวโทษใครเลย และคุณควรจะต้องรู้ไว้อะค่ะว่า
อยู่ต่อได้ หรือว่าคุณอาจจะต้องถูกลดเงินเดือน
สิ่งที่คุณพบเจอ การกระทำหรือการแสดงออกของผู้คนรอบตัวคุณอะค่ะ
ถ้าคุณตั้งคำถามแบบนี้คุณจะมองเห็นทางออกกับชีวิตของตัวคุณเองค่ะ
อันนั้นมันคือ การเรียนรู้และสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาสามารถ
อยากจะยกตัวอย่าง เรื่องหนึ่ง ให้ทุกคน
แสดงออกและโต้ตอบกับคุณได้
ฟังอะค่ะว่าคนที่รับผิดชอบจริงๆอะค่ะ
เขาคงไม่ได้ตั้งใจจะทำให้
เขาทำอะไรกับชีวิตเขาบ้าง
เหตุการณ์ตรงนั้นมันดูแย่หรือมันดูเลวร้ายไปกว่าที่
เป็นเรื่องจริงค่ะที่เกิดขึ้นบนรถไฟฟ้า
ที่เป็นอยู่หรอกค่ะ แต่เป็นเพราะว่า
คุณป้าท่านหนึ่งค่ะ
จากประสบการณ์จากการเรียนรู้ของเขา
ไปเจอท่านบนรถไฟฟ้า
เขาทำได้เท่านั้นเอง
เจอที่ชานชาลาค่ะ บนท่าที่คุณป้านั่งพังภาพอยู่บนชานชาลาพื้นรถไฟฟ้า
ดังนั้นนะคะ ทุกครั้ง ที่คุณคิดว่าคุณกำลังจะ
มันเห็นถึงความผิดปกติค่ะ
กล่าวโทษหรือว่าพร่ำบ่นพร่ำบ่นผู้คนรอบตัวคุณนะคะ
เข้าไปถามค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมนั่งแบบนี้
ก็ขอให้คุณกลับมา
คุณป้าก็เลยบอกว่า
มองตัวคุณเองก่อนว่าในสถานการณ์นี้ค่ะ
แกถูกดีดออกมาจากรถไฟฟ้าค่ะ
คุณทำอะไรได้บ้าง
เพราะว่าแกเข้าไปไม่ทันค่ะ ประตูมันกำลังปิดก็เลยดีดแกออกมา
คุณได้รับผิดชอบกับสถานการณ์แล้วก็
พอเราได้ฟังดังนั้นนะคะ
หน้าที่การงานของคุณที่อยู่ตรงนั้น
ก็เลยถามคุณป้าค่ะว่าปกติ
แบบเต็มร้อยหรือยัง
ก่อนจะปิดเนี่ยรปภจะเป่านกหวีด
ถ้าคุณแน่ใจว่าคุณทำเต็มร้อยแล้ว
คุณป้าได้ยินไหม แกก็ตอบปฏิเสธว่าไม่ได้ยิน
ก็ ไม่ต้องมีอะไรต้องเสียใจอีกต่อไปค่ะ
ก็เลยบอกคุณป้าว่าจริงๆก็ถ้าเช่นนั้นเนี่ยรถไฟฟ้า
เพราะจริงๆแล้วอะค่ะ
ก็ควรจะต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ครั้งนี้
คุณจะต้องมองกลับมาด้วย
แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คุณป้ามองหน้าค่ะ คุณป้ามองหน้าเรา แล้วก็คุณป้าก็เลยถามว่าใครกันที่จะต้องรับผิดชอบ ก็ประหลาดใจกับคำถามของคุณป้ามากค่ะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ สิ่งที่คุณป้าตอบมาค่ะ มันทำให้เราอึ้งไปอยู่หลายวันเลยค่ะ คุณป้าถามว่าใครกันที่จะต้องรับผิดชอบ รถไฟฟ้าหรือว่ารปภคนนั้น ถ้าเป็นรปภคนนั้น มันก็อาจจะหมายถึงเดือนเดือนนี้เขาอาจจะถูกหักเงินเดือน หรือว่าเขาอาจจะถูกไล่ออกใช่ไหม ดังนั้น ป้าควรจะต้องกลับมาถามตัวป้าเองมากกว่า ป้าคิดว่าป้ารับผิดชอบตัวเองได้ ป้ามีเงินบำนาญ แล้วก็ป้าควรจะต้องกลับมาถามตัวเองใหม่จริงๆนั่นแหละว่า ป้าช้าเกินไปหรือเปล่ากับการขึ้นรถไฟฟ้าแบบนี้ ถ้าป้าช้าเกินไปกับการขึ้นรถไฟฟ้าแบบนี้ เราจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก ป้าก็อาจจะต้องพิจารณาตัวเอง ไปขึ้นรถแบบอื่นมากกว่า คุณฟังเรื่องราวนี้แล้ว คุณคิดว่าอย่างไรคะ อันนี้ค่ะ คุณป้า